สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณพลอยพร พงษ์พานิช นิสิตวิทยาลัยการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราภรณ์ จันวิสา นิสิตวิทยาลัยการศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากรุ่นพี่ปีสองนะคะที่มาจากคณะที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของคณะสายสุขภาพซึ่งคณะนี้นะคะต้องเรียนหนักแล้วก็อาศัยความพยายามในการแบ่งเวลาการเรียนนะคะทุกท่านอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้พวกเราสองคนจะมาสัมภาษณ์ใคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญพี่แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อออมสิน นายสาลิตปาลี นิสิตทันตแพทย์ชั้นปีที่สองนะครับ จบจากโรงเรียนปรินซ์รอเยลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ค่ะคณะทันตแพทย์ขึ้นชื่อเรื่องความยากพอๆกับคณะแพทย์ขอถามได้ไหมคะว่าทำไมพี่ออมถึงเลือกเรียนคณะทันตแพทย์คะ
ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่คณะทันตแพทย์ ต้องย้อนไปเมื่อตอนเป็นเด็กครับผม เพราะว่าตอนเด็กเป็นคนที่ชอบวาดรูป ชอบตัดกระดาษปั้นดินน้ำมันอย่างเงี้ยครับ แล้วพอโตมาเราก็หัวดีเราสามารถเรียนได้ในระดับที่โอเค ตอนจะสอบเข้ามหาลัยก็เลยปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาว่ามีคณะที่แนะนำไหมหรือว่าผมเข้าเรียนคณะไหนดีตอนมหาลัย อาจารย์ก็เลยให้ลองไปศึกษาดูว่าคณะทันตแพทย์เราจะชอบไหม ก็เลยไปหาข้อมูลดูครับ แล้วพอได้ศึกษาเราก็รู้สึกว่าเป็นคณะที่น่าสนใจ เพราะว่าได้ทั้งใช้ในด้านของศาสตร์แล้วก็ศิลป์ เราก็เลยคิดว่าถ้าเข้ามาเรียนแล้วน่าจะได้ทำในสิ่งที่ชอบครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ รู้เลยนะคะว่าทำไมพี่ออมถึงเลือกเรียนคณะนี้ เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยนั่นเอง และพี่ออมได้มีการวางแผนในอนาคตเกี่ยวกับอาชีพทันตแพทย์ไว้อย่างไรบ้างคะ
เรื่องวางแผนอนาคตเหรอครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่สองเลยอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบในสาขาเฉพาะทางอันไหน แต่จากที่วางแผนไว้คร่าวๆก็คือหลังจากเรียนจบก็อยากจะไปทำงานใช้ทุนอยู่ที่ต่างจังหวัดเพื่อหาประสบการณ์ครับผมแล้วหลังจากใช้ทุนเสร็จก็จะกลับทำงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่ามีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนๆอยู่ที่นั่นครับ
อืมเข้าใจเลยค่ะการที่เราได้กลับไปที่สถานที่ที่คุ้นเคยจะทำให้เราสบายใจสินะคะ
ใช่แล้วครับเพราะว่าเป็นคนที่ติดบ้านแล้วก็ติดเพื่อนมากแล้วรู้สึกว่าเป็น safe zone ของเราทุกวันนี้เนี่ยตอนที่เราเครียดหรือว่าอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องหรือว่ามีปัญหาในชีวิตเนี่ยเราก็ชอบที่จะโทรไปหาที่บ้านแล้วก็คุยกับเพื่อนๆเนี่ยครับ
อืมค่ะแล้วช่วงนี้พี่ออมเรียนเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเพิ่งผ่านช่วงสอบมาด้วย
ใช่ ช่วงนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับถือว่าโอเคอยู่
อืมแล้วพี่ออมมีวิธีหรือเทคนิคในการจัดการความเครียดช่วงสอบยังไงบ้างคะ
เราจะมีคติประจำใจเนาะว่าให้เราทำอะไรสักอย่างเราทำเต็มที่ไปเลย และผลลัพธ์สุดท้ายออกมาเป็นยังไงเราก็ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วเราโอเคกับมัน ส่วนเทคนิคในการจัดการความเครียดออมเป็นคนชอบฟังเพลงมากครับ เวลาที่รู้สึกเครียดหรือว่าอ่านหนังสือไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะมาแวบ พักอ่านหนังสือมาฟังเพลงแป๊บหนึ่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออโอเคขึ้นแล้วเราค่อยกลับไปอ่านหนังสือต่อ
อืมขอบคุณสำหรับเทคนิคดีๆเลยค่ะ การตั้งใจเรียนในห้องเรียนหรือการกระตือรือร้นในสิ่งที่มุ่งมั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะ
ค่ะ ในเมื่อเราได้ฟังทริคการเรียนการสอบจากพี่ออมไปแล้วนะคะ อยากจะถามว่าพี่ออมมีคำแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนที่อยากจะเข้าศึกษาต่อในคณะทันตแพทย์คะ
คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะเข้าคณะทันตแพทย์ คงจะเป็นอยากให้ทุกคนลองหาตัวเองให้เจอว่าเราชอบคณะทันตะจริงไหม ให้เราลองไปหาข้อมูลดูว่าคณะนี้เรียนกับอะไรบ้าง เราจะได้ เจอกับอะไรบ้าง หรือว่าอาจจะลองไปเข้าค่ายที่ มหาวิทยาลัยต่างๆจัดขึ้นดูก็ได้ครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ รู้จักตัวเองได้รู้จักเกี่ยวกับคณะ ไม่อยากให้ทุกคนเลือกเข้ามาเรียนคณะทันตะด้วยเหตุผลแบบว่าทันตะสบายกว่าแพทย์หรือว่าได้เงินที่เยอะอะครับ อยากให้เราชอบจริงๆ เพราะว่าถ้าได้มาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยตัวคณะเราจะได้ เรียนทั้งเลคเชอร์แล้วก็มีการทำแลบซึ่งถ้าสมมุติเราว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบ ในการทำงานฝีมืออยู่แล้วเนี่ยตอนที่เรามาเรียนเราอาจจะ suffer กับมันก็ได้
ค่ะ แล้วพี่ออมทั้งเรียนทั้งเลคเชอร์แล้วก็ทั้งมีแลบด้วย พี่ออมมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ทำอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นตอนนี้ตัวผมก็จะทำกิจกรรมในเรื่องของช่วยงานของทางสโมสรคณะทันตแพทย์ครับ
อืมขอถามได้ไหมคะว่าการทำงานในสโมสรของคณะสำหรับพี่ออมเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผมก็ได้ทำงานช่วยทางสโมได้สองปีแล้วครับ ตอนนี้ทำหน้าที่อยู่เป็นกรรมการฝ่ายปฏิบัติงานแล้วก็ประเมินผลครับ ซึ่งก็จะมีหน้าที่ในการทำ Action Plan ต่างๆ ในตอนที่คณะได้จัดกิจกรรมภายในคณะขึ้นนะครับ ซึ่งจากที่ได้ทำงานมาสองปีเนี่ยรู้สึกว่า พอเราได้ทำงานกับคนหมู่มากแล้วเราก็จะเข้าใจว่าในองค์กรนี้เนี่ยมี ลำดับขั้นตอนการทำงานยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยครับ แล้วก็ในการทำงานสโมสรเนี่ยก็จะได้เจอกับผู้คนมากมายทั้งเจ้าหน้าที่ในคณะ ทั้งเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ครับผมทำให้เราได้ connection ในการทำงานเพิ่มขึ้นครับ
อืมขอบคุณค่ะพี่ออมอธิบายได้ละเอียดแล้วก็เห็นภาพมากเลยค่ะ
ค่ะ เห็นด้วยเลยค่ะ แล้วในเมื่อพี่ออมทำงานสโมไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยพี่ออมสามารถจัดสรรเวลาให้กับกิจกรรมแล้วก็การเรียนได้ยังไงคะ
ต้องบอกตามตรงเลยว่า ผมไม่ใช่คนที่ขยันที่หลังจากเลิกเรียนปุ๊บเราจะมาอ่านหนังสือทบทวนเลย เพราะว่าเราอยากจะพักผ่อนเนาะแบบเลิกเรียนเสร็จเราก็อยากจะพักผ่อน ผมก็เลยมีวิธีเทคนิคส่วนตัวเนาะก็คือ ตอนที่เรา เข้าเรียนในทุกวันเนี่ยเราจะตั้งใจตลอด เราจะบอกตัวเองเลยว่าเรามา อยู่ในห้องเรียนแล้วเราจะตั้งใจฟังอาจารย์แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ได้เยอะที่สุด แล้วพอหลังจาก ที่เรียนเสร็จแล้วเนี่ยแล้วช่วงใกล้สอบเราก็จะมาย้อนอ่านที่เราเคยเรียน แล้วเราก็จะรีมายกลับไปได้ว่า ตอนที่เรานั่งเรียนอยู่ในห้องตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เขาพูดถึงเรื่องอะไรทำให้เรา รื้อฟื้นความทรงจำได้เร็วมากขึ้นในการมาทบทวนอ่านหนังสือก่อนสอบ
อืม ค่ะทุกคนคะการเรียนรู้ไม่มีวิธีตายตัวทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตนเองได้นะคะ
ครับผมถ้าเกิดเทคนิคของผมเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังผมก็ยินดีครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราได้ทั้งความรู้ทริคต่างๆเทคนิคนะคะในการเรียนการสอบแล้วก็การทำกิจกรรมนะคะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกๆคนมากๆเลยค่ะก่อนจะจากลากันในวันนี้พี่ออมมีอะไรจะบอกน้องๆหรือว่าผู้ที่สนใจเข้าศึกษาในคณะทันตแพทย์ไหมคะ
ก็อยากจะแนะนำให้น้องๆทุกคน หาตัวเองให้เจอนะครับว่าเราชอบอะไรเราอยากทำอะไร ตัวตนแบบไหนที่เราอยากจะเป็น เพราะว่าใน ตอนที่เรารู้แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายในชีวิตของเราแล้วเราก็จะ ใช้ทุกวันที่เราตื่นมาเนี่ย ทำในสิ่งที่เรามีความสุขครับผม
ค่ะขอให้ทุกคนค้นพบเป้าหมายและความสุขของตัวเองนะคะและสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอขอบคุณพี่ออมมากเลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ